แต่วันนี้จะนอนหลับหรือไม่หลับก็แล้วแต่ <laughs> มันหนาว หนาวก็หนาวเถอะเราไม่กลัวละ คนทั้งเขาค้อนี่เขาก็หนาวเหมือนกันนี่ไม่ได้หนาวแต่เราคนเดียว <laughs> แล้วจะไปอวดแต่เราคนเดียวได้ไงเขาก็หนาวเหมือนกันว่าเขาสู้ได้เราต้องสู้ได้ว่าไง เราสู้ไม่ได้วันพรุ่งนี้เปิด <laughs> เข้าใจเลยนะแล้วสู้มันสู้ไม่ได้วันนี้วันพรุ่งนี้เราเปิดเลย <laughs> ถอยสู้ไม่ได้นั่น <laughs> อะไร ฮะ อะไรอีกล่ะ ซิก้าเรื่อง อ๋อ มาลองดูมา เอามาลองดูเอามาแก้หนาวลองดูมาเอาไฟมา นี่แก้นี่นะ โอ้ซิก้าตัวหนึ่งมันสักกี่ร้อยบาทแล้วนี่ นะ
5,000 นะ
นะ
5,000 5,000
5,000ครับผม
เนี่ย
ครับ 5,000 บาทครับ
ตัวหนึ่ง 5,000 บาท โอ้ยังไงกันเนี่ยมา
อาจารย์สมานถวายไม่เป็นไร
นั่น โธ่ตัวหนึ่ง 5,000 บาท มันพิลึกนะ นั่น ลองดู อย่าถ่ายนักถ่ายภาพนี่นะมันแพ้สายตาว่ะ ภาพพี่อยู่ เหมือนเอาเข็มแทงตานะภาพแต่ละทีนี้ ให้พิจารณาบ้างนะพวกที่มาทำจะทำสุ่มสี่สุ่มห้านะ สอนโลกไม่ได้สอนสุ่มสี่สุ่มห้านะ หมดแล้ว มา เป็นยังไงนั่งเนี่ย นั่นมันจะเก่งแค่ไหนวะ สู้เราได้เลย มันจะเมาเหมือนกันนะนี่นะ
หมู
ดูลักษณะมันจะเมาเหมือนกันนะ
แรงครับ
เมาก็เมาเถอะ เขาเมาเหล้าเขายังนอน เขาเมาเหล้าเขายังนอนขี้แตกเยี่ยวราดได้ เราเมายาเราไม่ขี้แตกดีวะเป็นไงวะ
แบบ
นั่นออกแล้วออกแล้ว นี่เขาขายมาจากไหนนี่
ฮอลแลนด์ครับผม
เมืองฝรั่งแหละครับ
ฝรั่ง โอ้ยไอ้หลังมันก็ 5,000 บาทแล้วนี่ล่ะ โอ้ โธ่โธ่โธ่ เรานี่มาขายก็ซื้อมัน อะไร
วธิดา วธิดา
อาจารย์สมานนะครับ อาจารย์สมานได้รับถวายไว้เยอะ เลยวัดอาหงหนองคายอ่ะ
นั่นแหละ
วัดท่านอ่ะ
มหาสมานเข้าใจแล้วนะ
นั่นแหละ
มหาอย่างหนึ่งอยู่ออสเตรเลีย
อ๋อนั่นสมัยครับสมัยครับ
อันนี้มหาสมานนี่ 5,000 บาทเหรอ
สมัย
ควันก็หมงเลย โธ่ฉุนเหมือนกันนะ ใครจะเอาวะ
หมอจะเอาครับผม หมออยากได้ครับ
เอาไปไปเท่านี้ละ มากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว มันเมาแล้ว รู้สึกไงชอบคน เมารู้สึกเมาอยู่ มันฉุนเหมือนกันนะ
ครับ
ดูกันเอา
เป็นยังไง
เอาดู
โอ้ยเมาเหมือนกันนะเมาอยู่นะ
เอาดูเอาดู
เมาอยู่
เอาทีเดียวเอา
มันใครมันเป็นบ้าไปซื้อ บุหรี่มวนเดียว 5,000 บาท อ้าวคนไม่เป็นบ้ามันซื้อไม่ลงล่ะ อย่างเรานี่เราไม่เป็นบ้าไม่ซื้อ มวนเดียวนี่ 5,000 บาท ฟังไม่ได้เลย
เอาที่ดูที่ไม่รู้ไม่รู้
มีผ้าห่มไหมล่ะพวกนี้นะ เห็นไหม ผ้าห่มมีไหมล่ะ
มีครับผมผ้าห่มมี
เนี่ยพวกนี้นะ วันนี้จะหนาวอยู่นะดูลักษณะเย็นๆขึ้นเรื่อยๆ โธ่ไม่ใช่เล่นนะเนี่ยฉุนนะ เอาไปเอาไปเอาไป
น้ำรากบัวนะครับ
เหรออะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเหรอ
น้ำรากบัวครับผม น้ำรากบัวยมหน่อยครับผม
น้ำอะไร
น้ำรากบัวครับผม รากบัวครับ
รากบัว
ครับผม
ก็เข้าท่าอยู่